มาครับพวกเราพี่อ้วนได้ซื้อโค้ดมาแล้วพวกเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแบบสุ่มจะเป็นยังไงพี่อ้วนจะได้อะไรมาเรามาลุ้นกันพวกเราอ๋อลอยล่ะกดเลยวางป้าบป้าบโอเคละอาเจจะได้แล้ววะเนี่ยฮัลโหลอาเจมันต้องมาแล้วแหละของดีอาเจอันนี้มันว่าอะไรมันบอกว่าให้เราเหมือนว่านับจำนวนให้ได้ประมาณว่ารวมกันแล้วได้สิบสองแล้วก็ติ๊กอันนั้นพวกเราโอเคเดี๋ยวพี่อ้วนข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยละกัน ว้าวโอ้โหพวกเรามาแล้วแลกสำเร็จแล้วโอ้โหพี่อ้วนได้อะไรเนี่ยหูฟัง เราไปใส่กันเลยดีกว่ามาแล้วพวกเราโอ้โหลองกันเลยแหละอ่าฮะนี่คืออะไรหูฟังสตรีมเมอร์สดสีแดงโอ้โหสีของโปรดของอ้วนเลยแหละอ่าอ้วนชอบเลยอาเจวันนี้เราก็ลองใส่ไปเลยแหละอ่ะแล้วอาเจอาเจฮัลโหลเปลี่ยนฮัลโหล test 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 ไปเล่นเกมกันดีกว่าพวกเราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากร้านทอยโค้ดทีเฮดนะครับผมมีโค้ดแบบสุ่มและไม่สุ่มนะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมจะลอยล่ะพวกเราไปลุมกันซื้อเลยล่ะเย้ มาแล้วพวกเราแมตช์นี้นะครับผมโอ้โหเหมือนว่าจะสูงมากเลยพวกเราแต่มีข้อดีนะครับผมเหมือนว่าเขามีให้ checkpoint อ่าฮะนี่ไง checkpoint กันเลยโอเค สูงแค่ไหนอ้วนก็ไม่กลัวหรอกอ้าวฮัลโหลนี่ test ให้ดูก่อน <laughs> test หรือตายฮัลโหลอาเจงไปละอาเจงเฮ้ยอาฮะอาฮะอ้วนมาแล้วล่ะอาเจงเหมือนมันสูงมากเลยนะพวกเราโอ้โหไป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 อ้วนต้องไปแล้วล่ะอาเจไปไหนอาฮะไปข้างบนสูงสุดเลยล่ะพวกเราอาฮะแมตช์นี้เหมือนว่าจะไม่ยากมากนะพวกเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่ามันสูงมากเลยนะดูจากลักษณะแล้วแหละอาเจง อาเจงต้องค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ก่อนเอาแล้วแหละอาเจไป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 ฮ่าฮ่า checkpoint แล้วอาเจง อาเจ อาเจ อาฮะยูอ่ะลัดเลยแหละลัดเลยแหละอาเจงจะลัดมากเดี๋ยวตายอาเจงมันไม่มีตายอ้วงอาเจไม่อยากเริ่มใหม่ <laughs> อาเจงไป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 แล้วล่ะอาเจอ้า เกือบแล้วเกือบแล้วอาเจอาเจอาเจงอ้า อ้าอ้วนมาแล้วล่ะอาเจงอาเจงไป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 เลยแล้วหวัดดีจ้าทำอะไรจ้า <laughs> ไปกันสิจ้าฮัลโหล อาเจงเอาแล้วแหละอ้า เห็นไหมอ๋อมันก็ดีนะพวกเราถ้าเราตกมันจะกลับมาตรงนี้เลยชั้นนี้ที่เรา checkpoint ไว้อาเจงเฮ้ยลัดได้แล้วเนี่ยฮัลโหลอ่าฮะดีมากเลยลัดดิฮัลโหลอ่ะอาเจลัดเลยล่ะอาเจอ่าฮะ ลัดเลยแหละฮัลโหลเอาใหม่เอาใหม่ขอตั้งสมาธิหน่อยฮัลโหลอาเจอ่าฮะตาแรกนี่ยังไม่ได้ออเดิร์ฟเลยเลยมาถึงวันนี้อาเจสั้นเลยล่ะอาเจงอาเจงมาแล้วอาเจ อาฮะเอาเอาเอาโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ่าฮะไปไปไปพวกเราแล้วอาเจงอาเจงมาแล้วอาเจไปละอ่าฮะอ้า โอเคโอเคโอเคไปค่อยๆค่อยๆใจเย็นอ้วนจึงอีกนิดนึงไปโอเคสวยงามโอเคแล้วแหละ checkpoint แล้วอาเจอาเจอาเจงอ่ะขอถึงไหนแล้วเนี่ยอ่าฮะยังอีกไกลหนทางยังยาวไกลไอ้ย อาเจแต่พี่ว่าก็ไม่น่าจะไกลมากนะดูจากลักษณะแล้วนี่ฮัลโหลเพราะว่าอ้วนมันแบบว่าแบบว่าอะไรมัวถั่วไงอาเจอะไรเนี่ยฮัลโหลพูดอะไรของเองอาเจไปละอาเจงป้าบ อาจารย์เยอะโอเคอาจึงอ่าหวัดดีเพื่อนรอฉันด้วยดิฮัลโหล อาเจ รอวันด้วยโอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อตุ่มบานเลยป้าบ ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาอาเจอาจารย์โอเคโอเครอแล้วแหละไปแล้วแหละฉันไปก่อนแหละบ๊ายบาย <laughs> checkpoint ก่อนแล้วพวกเราอาเจงอ่าฮะ checkpoint แล้วฮะสี่ดาวแล้วพวกเราอาเจ ฮึบไอ้ยาโอเคโอเคตรงนี้แล้วอาเจงอันนี้ยังไงอะฮะอันนี้คืออ่าฮะอ่าฮะเอาแล้ว โอเคอย่างดีนะมันมีให้ checkpoint เพราะมันสูงไงพวกเราอ่าฮะไกลแล้วแหละไกลถึงแล้วไกลอีกแล้วอาเจอ่าไกลความจริงอาเจง มาแล้วอาจารย์อาจารย์อายาอ่าฮะอ่าฮะมันให้ขึ้นบันไดตรงนี้ใจเย็นโอ้โหแล้วไปทางไหนเนี่ยข้างหน้าเราไงอ้วนเอายังไงดีวะ ทางนี้แล้วกันอาเจแล้วก็ไปทางนี้อาเจงและอันนี้อ่าฮะโอเคโอเคสวยงามอันนี้ก่อนใจเย็นป้าบโอเครอแล้วล่ะชั้นนี้ไปละอ่าฮะฉันรอชั้นนี้แล้วล่ะอาเจงอาเจงชั้นนี้สีแดงแรงลิ้นเลยแหละโอเคพวกเราโอ้โหยังอีกไกลเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่น่าไกลเท่าไหร่ละอาเจไปละอาเจโอ้โหเหินมาเลย โอ้โหลัดอย่างเดียวแหละตอนนี้เราต้องลัดอย่างเดียวแล้วแหละพวกเราไปละอาเจงไปกันต่อพวกเราแล้วอาเจเอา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 ใจเย็นอ้วนฮะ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 ไปละไปละลัดเลยละอาเจวันดีอ่ะอ่ะฮะอาเจโอ้โหมีติดตรงนี้ด้วยอ่ะรอแล้วแหละเย่โอเคโอเคแล้วแหละพวกเราอ้วนรอแล้วแหละอาเจงใจเย็นอ้วนอาเจงฮะอ่าฮะอ่าฮะสวัสดีครับอ้วนมาแล้วแหละอาเจรออ้วนกันด้วยฮัลโหลอาเจอ้าวอาเจอ้าวอ๋อ อ่าอย่าตายนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นป้าบโอเคแล้วแหละโอเคแล้วแหละโอ้โหจะไปแล้วพวกเราเร็วไปแล้วโอ้โหโคตรสูงเลยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฮัลโหลถึงยังไกลแล้วแหละพวกเราอีกสองชั้นเท่านั้นแล้วโอ้โหเห็นแล้วล่ะเห็นหนทางแล้วพวกเราอันนี้คืออันนี้คือ อ่าฮะอันนี้คือ อ่าฮะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอ๋ออันนี้มันต้องแบบว่าต้องสุ่มเอาอ่ะพวกเราอาเจ๋งอ่าฮะอ่าฮะอันไหนอ่ะอาเจ๊อ่าฮะอ่าฮะอันนี้เลยอันกลางเอาแล้วแหละอาจารย์ไงน้องไปเลยโอ้โห โอเคขอบใจมากที่มาช่วยพี่บอกทางอ้าวฮัลโหล อ้าวอะไรเดียฮัลโหลอ้วนเล่นเยอะไปแล้วโอ้โหดาวรถเลย มีดาวรถด้วยเหรออาเจ๋งมาดิหวัดดีอาเจ๊ อาเจ๋งอ้าวไอ้อ้วนจำไม่ได้ <laughs> ไอ้อ้วนจำไม่ได้เฉยเลยโคตรเสียเวลาเลย ยังไงไปกันต่อไปกันต่ออาเจ๋ง อาเจ๋งเฮ้ยเขาลัดกันตรงนี้ อา เจ๊อ๋อเกือบไม่ได้แล้วเกือบไม่ได้แล้วลัดไปเลย ได้ละอ๋ออ่าฮะโอเคโอเคให้ฉันลัดบ้างเถอะอ๋อฉันเสียเวลามาเยอะแล้วอ้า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 วอ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นอ้วนใจเย็นอีกนิดนึงอาเจ๊ใจเย็นอีกหน่อยนึงอาเจ๊งโอเค มาแล้วมาแล้วอาเจ๊มาละมาแล้วครับอาเจ๊งเอาแล้วแหละเอาแล้วล่ะอาเจ๊แล้ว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 เอาแล้วแหละเสร็จช้าละโอ้โหครั้งแรกเลยนะที่ขึ้นมาถึงเนี่ยโอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราโอ้โหเอาฮะนี่คืออะไรอ๋อฮะอย่างแมงก็ได้เลยอ่าฮะมะม่วงสุกอ่ะอ่าฮะกี่ขั้นเนี่ยมะม่วงเลยเนี่ยอันเนี้ยอาเจ๋งยังไงอันนี้ เฮ้ยเราจะลัดขึ้นไปข้างบนได้ไหมพวกเราจริงๆมันลัดได้หรือเปล่าลัดตรงเนี้ยเอาแล้วแหละไอ้อ้วนหาเรื่องแล้วครับเอาแล้วแหละไอ้อ้วนหาเรื่องแล้วครับฮ่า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 ไอ้อ้วนหาเรื่องไปทางธรรมดาก็พอละพวกเราโอ้โหอย่าลัดเลยลัดแล้วมันโคตรเสียเวลาเลยพวกเราอาเจ๋งมาแล้วมาแล้วล่ะอาเจ๊เดี๋ยวบอกไปลัดไงแน่นอนแล้วล่ะสักหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะมาตรงนี้ไปตรงนี้อาเจ๋งใจเย็นๆพวกเราโอ้โหเส้นชัยแม่งแค่ชั้นเดียวเองฮัลโหลแม่งอ้วนเล่นอยู่นั่นแหละฮัลโหลอ่าฮะโอ้โหโอ้โหอ่าฮะอ่าโอเคละเย้อ้วนทำสำเร็จแล้วล่ะโอ้โหอย่างสูงเลยอ่าฮะอ้วนที่สองอ๋อถ้าอ้วนไม่เล่นที่หนึ่งแล้วเย้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ๋อครั้งแรกเลยสูงเหมือนกันนะพวกเราจริงๆแล้วแมตช์นี้นะครับผมไม่ยากเลยพวกเราแต่ว่ามันสูงครับผมโอเคเลยล่ะอ๋อมาเลยล่ะพาเพื่อนมาเล่นกันนี่แบบอ่าปาร์ตี้ มาแล้วพวกเราไปกันต่อโอ้โหเขาไปกันถึงไหนเนี่ยโอ้โหชั้นสามแล้วแหละโอ้โหแล้วกูจะทันเขาไหมเนี่ยมันต้องมีพลังช่วยแล้วล่ะอ่ะเฉยกดแล้วล่ะป้าบอ่าแปด Robux เองไปละอาเจ๊วิ่งเร็วเหรออาเจ๊งอ๋ออ๋ออย่างโกงเลยฮัลโหลอาเจ๊หวัดดีครับอาเจ๊อ่ะฮะเฮ้ยมันต้องมันต้อง checkpoint ตรงนี้ก่อนเปล่าอาเจ๊อาเจ๊งมาแล้วโอ้โหโคตรโกงเลยฮัลโหลอย่างนี้ก็ง่ายแหละรอบนี้ฮัลโหลหวัดดีมาแล้วอาเจ๊อาเจ๊ง checkpoint ตรงนี้ก่อนเฮ้ยถ้าไม่ checkpoint นะลำบากเลยนะเอาแล้วแหละคนลำบากเลยทีนี้อ๋อสูงเกินฮัลโหลที่จะสูงก็สูงเกินอาเจ๊อาเจ๊โอ้โหโคตรโกงเลยโคตรโกงเอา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 แล้วล่ะอาเจ๊อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมันไม่โกงแล้วเนี่ยพวกเราเหมือนว่าซื้อให้ทุกคนเลยปะเนี่ยฮัลโหลอ้วนมาแล้วล่ะอาเจ๊อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะหวัดดี อาเจ๊อ่าฮะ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 ไปละอาเจงอ่าฮะอ่าฮะเอา checkpoint ก่อนพวกเรามันมันมันโดดได้ทุกคนปะเนี่ยหรือบางคนทุกคนเลยเหรออ๋อก็ดีดิอย่างงี้อาเจ๊อ้าวฮัลโหลฮัลโหลเหมือนสร้างความลำบากให้ตัวเองเลยแหละอาเจ๊ โอ้โหแทนที่จะได้คนเดียวฮัลโหลไอเราคิดว่าจะได้คนเดียวแม่งได้ทุกคนเลยฮัลโหลน่าใช่แหละพวกเราไปอาเจเหินมาเลยล่ะอาเจโอ้โหอะไรเนี่ยฮัลโหล อะไรครับเนี่ย อาเจ ฮ่าฮ่าอาเจงอ๋ออ๋ออ๋อว่าแม่งห่วงแต่เจ็ดปอยอาเจเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละอ่าฮะไม่ต้องเล่นกันแล้วแหละงานนี้ไม่ต้องเล่นกันแล้วแหละพวกเรา <laughs> ไปละอ่าฮะ อู้หูอ่าฮะโคตรกลาง <laughs> อาเจอ๋อแถมยังมั่วอีกโอ้โหตานี้อย่างมั่วเลยพวกเรา <laughs> มั่วมากฮัลโหลตานี้โคตรมั่วเลยอาเจ อาเจงอาเจงไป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 แต่ก็คุ้มอยู่นะไอ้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 อะไรเนี่ยอ้วนฮัลโหลไปละเหินมาแล้วล่ะยูฮูอ่าฮะเหินเหินที่ไรตายทุกทีฮัลโหล อาเจอ่าฮะจบแล้วจบแล้วฮัลโหล โอ้โหไม่ต้องไป checkpoint แม่งแล้วหมั่นไส้ ไปแล้วไม่ต้องเช็คแม่งแล้วฮัลโหลหมั่นไส้แล้วไปทางไหนอันนั้นละกันอาเจถึงมั้วะถึงเด้อาเจไหนดูดิ ไม่ต้องเช็คแล้วปอยอ่ะมันไม่ต้องเช็คกันแล้วแหละพวกเราอาเจไม่ต้องเช็คกันแล้วมาไงเขาจะใช้อย่างเดียวแหละตอนนี้อาเจเขาจะใช้แล้วอาเจอาเจอาเจเดี๋ยวดูข้างบนก่อนอาเจไอ้ตรงนี้ต้องมาทางนี้อาเจโอเคโอเคโอเคเอาทีละอย่างเอาทีละอย่างอาเจดูดีๆโอ้โหอันนี้เหมือนว่าทำเลจะไม่ดีเลยแหละอาเจ โอ้โหอันนี้เหมือนจะทำเลไม่ดีเลยนะเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละอย่าโดนนะเว้ย โอเคโอเคไปธรรมดาพอก่อนอาเจงโอเคโอเคไปละไปละอาเจอันนี้เหมือนจะไม่เท่าไหร่เหมือนจะไม่เท่าไหร่ละหลันได้ไหมเอาโหโอ้โหไอ้ไอ้อย่านะเว้ยอาเจโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรของอ้วนเนี่ยฮัลโหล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 เอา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  อะไรเนี่ยอ๋อโคตรมั่วเลยพวกเราอาเจอ๋อมัน อันนี้ไม่ได้ดีเลยบอกเลยอ๋อ อ๋อเสียเวลามากเลยเย่ อยู่เฉยอยู่เฉยอาเจรัดอย่างเดียวแล้วล่ะอาเจมันพาช้าไหมเนี่ยเอ้ยก็ไม่ช้านะเส้นชัยละเส้นชัยละแล้วโอ้โหตานี้อย่างมั่วเลยฮัลโหลเส้นชัยของอ้วนไหมอาเจอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเอาละแหละอ้วนไม่เอาดงเอาดาแล้วเอาเส้นชัยอย่างเดียวละตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นอ่าฮะไปละเส้นชัยไหมเจ้า อ่าฮะเส้นชัยแหละอาเจอาเจอาเจ อ้าวพวกเราเอาแล้วแหละงานเข้าเลยอ๋อเส้นชัยเส้นชัยจริงเรามาถึงข้างบนจริงนะพวกเรา <laughs> มาถึงแต่เข้าประตูเส้นชัยไม่ได้ฮัลโหล <laughs> โคตรมั่วเลยตานี้พวกเรา <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมพี่อ้วนก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่อ้วนขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราแย่อ๋อหูฟัง gaming ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยสีแดงด้วยแย่แย่